สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ ปานฝันแฟมิลี่นะครับวันนี้จะอาบน้ำนะครับให้น้องปานฝันนะครับ ชอบนะครับ <laughs> ชอบน้ำ เอาฝั่งนี้ต้องมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ ก่อนมา ปิดอะเลย มา มาเร็วมาเร็ว ปิดได้เลยดำ เต็มที่เลยครับ นานนานและตรงนั้นแหละ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ อ่าทั้งต่างประเทศแล้วก็อ่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ เอ๊ะมองดีนะ ฮะ วะ โอ้ยมามา มามาเลย <laughs> สวัสดีนะครับกราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับวันนี้สองรอบนะครับผมนี่ <laughs> สวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับก็วันนี้นะครับ อ่าพ่อควานนะครับ ตอนเช้านะครับไม่ อ่าไม่ว่างเลยนะครับนอกจากอ่าไปรับสับปะรดเสร็จนะครับ อ่าไปรับรับสับปะรดเสร็จนะครับกลับมานะครับแล้วค่อย อ่าไปทำธุระนะครับไปทำธุระ อ่า ไปทำนะครับ เกี่ยวกับนะครับ สมุดบัญชีนะครับสมุดบัญชีของพ่อควานหายนะครับแล้วก็ อ่า เอ ที เอ็ม นะครับก็หมดอายุนะครับแล้วก็ อ่าพ่อควานนะครับได้ไปทำใหม่นะครับเนาะ ก็สองอาทิตย์นะครับกว่าจะได้นะครับสองอาทิตย์นะครับไปแล้วไปอีกนะครับ อ่าเมื่อวานนะครับพอดีนะครับอ่า ทางธนาคารนะครับโทรมาให้พ่อควานไปวันนี้นะครับไปวันนี้ก็คนเยอะนะครับกว่าจะเสร็จนะครับเนาะ อ่าพอดีวันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อ่าเขาทำเรื่องนะครับสองอาทิตย์นะครับถึงจะได้นะครับอ่า สมุดบัญชีนะครับแล้วก็ เอ ที เอ็ม นะครับเนาะ สองอาทิตย์เต็มๆนะครับ ถึงจะได้นะครับก็วันนี้ก็ทำธุระเสร็จนะครับก็ อ่าพ่อควานนะครับเพิ่งได้กลับมานะครับก็กลับมานะครับก็ อ่ามาทำความสะอาดนะครับตรงที่อยู่ที่กินนะครับของแม่ส้มโออ่าของแม่ส้มโอนะครับแล้วก็ แม่หญิงนะครับเนี่ยทำเพิ่งเสร็จนะครับทำเสร็จแล้วก็ อ่ามาให้น้องอาบน้ำนะครับกินน้ำอาบน้ำตรงนี้แหละนะครับผม <laughs> อ่าชอบนะครับแบบนี้ชอบมากเลย <laughs> ความฝันของเรานะครับ <laughs> ก็พรุ่งนี้นะครับอ่าช่างนะครับก็จะได้มาทำนะครับ อ่าทำ มาเทเสาไว้ก่อนนะครับเทเสาข้างๆนะครับ อ่าเสารั้วนะครับเสาคอกนะครับมาให้กับอ่าน้องปันฝันนะครับพรุ่งนี้ช่างเขาจะมานะครับไม่รู้ก็ อ่าจะมาทำวันไหนนะครับแต่วันนี้อ่าพรุ่งนี้จะมาดูนะครับ อ่าพรุ่งนี้ช่างก็จะได้มาดูนะครับว่าจะทำยังไงก่อนนะครับ เอาเลยครับคนสวย อิ๊ช นอนเพิ่งตื่นนะครับนี่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว หลับเลยครับหลับเลย เอาเลย เอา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  เอา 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 มันเป็นอะไรตรงนั้นอ่ะ ฮะ เป็นอะไร เออ เป็นอะไรคนสวย ปานฝันเอ้ย ปานฝันเอ้ย นอนลงนอนลง นอนลง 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 เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา เอาแล้ว เดินไปเดินมาเลยครับ เอา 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 เอาจะทำยังไงนี่ ฮะ ฮะโอ้ยจะเล่นเหมือนแม่ โอ้อย่าเล่นเหมือนแม่เขา เออ เออ โอ้จะเล่นเหมือนแม่แล้วนี่ อย่าเล่นเหมือนแม่แล้ว อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 เอาเลยครับ เอาเลยครับ เอาแล้ว ได้เรื่องแล้วทีนี้ เอาเลยครับ เอาที่สบายใจเลยครับวันนี้ ปล่อยเต็มที่ครับ เดี๋ยวก็ได้คอกแล้วก็จะได้ลงอ่างนะครับอ่าทำคอกเสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะ อ่า ให้น้องได้ลงอ่างนะครับทำให้ให้ช่างทำนะครับที่ลงอ่างให้ด้วยนะครับ ได้ขุดนะครับ อืมตอนนี้ก็ เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> เล่นทรายไปก่อนนะครับ <laughs> ส่วนอ่างนะครับอ่าต้องใจเย็นๆนะครับเนาะ อ่า อิช นี่ โลกส่วนตัวสูง <laughs> อ่าโลกส่วนตัวหนูสูงจับพ่อ ให้หนูเล่นก่อน เออ เออ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว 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 เอาละ <laughs> ชุบแป้งทอดแล้ว ชุบแป้งแล้วนะครับ หาที่ทอดได้เลย เอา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 ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับอ่ากดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของพ่อควานนะครับเนาะนะครับผมสวัสดีครับ